สวัสดีคุณผู้ชมค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้ก็มาทำข่าวนะคะ อยู่ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ แล้วก็มีผู้มาร่วมงานมากมายกับงานนี้เลยค่ะ งานวันสถาปนาสมาคมชาวปักษ์ใต้ วันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามมาเลยค่ะ ตามมาชมภาพบรรยากาศภายในงานต่อตามมาเลย อ้าวเดี๋ยวมาคุยกับเหล่าศิลปินนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้มากันมากมายเลยทั้งศิลปินดารานักร้องตลก ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆคนในวงการนะคะ ที่มาร่วมงานกันมากมายเลย ตามมาเลยค่ะ
โอ้ย รูป
ถ่ายไหม
เฮ้ย รูปร่างเหมือนคุณชัยโยดอกกระโดนเลยฮะ
อ้าว
เออคุณชัยโยถือนะครับเออแล้วเราจะดูคู่เหมือนคุณชัยโยดอกกระโดนนะครับ
ดูที่ใครหลอกกันวะ
ช่วยพี่น้องชาวใต้แรงเลยครับ
เป็นยังไงเรา
ถูกเรื่องคุณชัยโย
นะคุณเป็นคนตายนะ
คนใต้ครับ
คุณคนที่ไหนอ่ะ
คนนคร
อ๋อนครศรีธรรมราช
นครราชสีมา แม่
เออไม่เคยเล่นด้วยกันก็เล่นด้วยกันได้
คนคนที่ไหนครับ
คนระยองฮิ
อะอะไรนะ
ระยองฮิ
อ๋อระยองทำไมต้องมีที่วะ
เป็นคนพูดว่าคำพระจ๊ะจ๋านะครับผม
เอออันนี้ลักษณะ
อ๋อ เป็นไง
ตลกมาเป็นล็อกใช่ไหม
มาเป็นล็อก
คณะคุณใช่ไหม
ไหน
เนี่ย
เออผมไม่ได้เป็นล็อกผมไปเรื่อยเฉยอยู่นะ
ไปไปกันตาเฉยเนี่ย คุณคนที่ไหนครับ
คนอีสานที่
อะ
อ่ะเฮ้ย อีสานไม่มีที่
มีสิบอกไม่ที่แล้วกูจะออกมาได้จังไหน
โอ้ยคนละอย่างกันครับคุณคุณแชมป์ดอกกระโดน
อ่า
นี่คุณแชมป์ดอกกระโดนคุณคนที่ไหน
ผมคนพัทลุงครับ
คนพัทจังหวัดพัทลุงเหรอ
เดินผ่านกันลุงเมื่อกี้นี่
โอ้ยหายพัดผ้ากันลุงเลยลงไป คุณคนที่ไหนครับ
เป็นคนทุกที่นะครับ
อ๋อหลบไปคนทุกที่เดี๋ยวก็ถีบไปด้วยคนทุกที่เอาคนนี้ดีกว่าคนที่เป็นศิลปินสาวสวยที่สุดในตระกูลตลกทั้งหมดเลย
เป็นไง คนนี้เหรอ
ครับคุณชื่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อตาหวานค่ะ
โอ้โห
ทำไมทำไมคุณถึงชื่อตาหวานครับ
ตอนแรกตาเขค่ะตอนนี้ตาหวานค่ะ
เหรอประธานโทษครับคุณคุยกับผมแล้วตาคุณจะมองใครฮะ
มองพี่ค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มองผมจริงเหรอ
มัน
แล้วทำไมตามันมองไปต้นดีเจต้นน้ำวะ
ไอ้ก็มาน้องชายคุณแม่ขอร้องอีก
นะ
แล้วอาถามจริงคุณสัคุณตาหวานเนี่ยคุณคนที่ไหน
ที่ไหนก็คนค่ะ
โอ้โหตำราเดียวไอ้คนอยู่ข้างหลังผมเลยที่ไหนก็คน
คนคนคน
คนนนครศรีธรรมราช
นครลูก
คนนครหลวงปทุมเนี่ยก็ถีบไปนู่น
โอ้โหมึงนี่จริงๆเชียวเอาใครอีก
แม่ คุณคุณคนที่ไหนครับ
คนนครครับ
นครนครศรีธรรมราช
นครสวรรค์นะ
นครสวรรค์หลบไป อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบเลยอ่ะศิลปินคุณตู่ตาหวานเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ ใครปรบมือให้ผมขออวยพรให้มีแขนสองข้างทุกคนครับ
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย
สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยกัน
ครับผม
วันนี้ลูกพี่ผมไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ใครล่ะ
ใครวะ
ลูกพี่โอมขวัญชัย
ผมพี่โอมเหรอ
อยู่ไหนครับ
พี่โอมเดินอยู่แถวนี้แหละพี่โอมอ่ะ
แสดงแสดงตัวด้วยลูกพี่ผมเองเจอทุกงานเลยนะครับ
พี่โอมไหม
ลูกพี่คุณมาเหรอ
ลูกพี่ผมครับ
ลูกพี่ผมก็มาเหมือนกัน
ใคร
อาจารย์มุ้ยอาจารย์มุ้ยหูทิพย์ ไหนวะอาจารย์มุ้ยหูทิพย์ไหน
โนโนจานนุ้ยโน
อาจารย์มุ้ยสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีอาจารย์อาจารย์
สวัสดีครับ
นี่อาจารย์มุ้ยหูทิพย์
จริงหรือเปล่า
ตลกขึ้นมานี่ต้องให้รางวัลตลอด
เฮ้ยจริงอ่ะ
โดยเฉพาะชัยโยหลอกกระโดน
เออ
นี่อาจารย์มุ้ยหูทิพย์รู้หมดเพิ่งลงเรือมาเมื่ออาทิตย์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมขอนิดนึง
ฮะ อะไร
ว่า
อาจารย์มุ้ยหูทิพย์เนี่ยถ้าตลกขึ้นให้ทิปตลอดจริงป่ะ
จริงนะเนี่ย
เออ
นี่ขึ้นมาสิบนาทีแล้วยังไม่มาเลยเนี่ย
เฮ้ยเอาดูดูดูเดี๋ยวผมเดินไปได้ไม่ต่ำกว่าหมื่น
ดู ดูว่าใช่อาจารย์มุ้ยหูทิพย์จริงหรือเปล่า
จริงนะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่
เออจะดู
อาจารย์มุ้ยมาแล้วอาจารย์มุ้ยมาแล้ว
อาจารย์มุ้ยมาแล้วนี่เห็นไหม
นี่อาจารย์มุ้ย
แม่วันนี้จ้า
อันนี้ชิงเปรต
อ๋อแม่บอกเดี๋ยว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 แป๊บนึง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 
อ๋อ เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวกันเอาคนต่อไปก่อนรายงานตัวก่อนคนต่อไปวันนี้ศิลปินตลกเยอะ
มีใครบ้างนะครับมีใครบ้างมาแนะนำตัวกันหน่อย
อ่ะคนต่อไปครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับผม
ไอเชิญยิ้มครับ
ไอเชิญยิ้มคนที่ไหนฮะ
ครับผม ผมเป็นคนกรุงเทพครับผม
คนกรุงเทพนะครับ
ครับ
อยู่ตลกคณะอะไรครับ
ผมอยู่คณะทศพลเชิญยิ้มนะครับ
ใครวัดทศพลเชิญยิ้ม
พ่อผมครับ
อ้าวมีลูกมีลูกมึงเหรอเนี่ย
อันนี้ลูกชายผมครับ
ครับผม
เหรอ
ลูกชายลูกชาย
ครับผม
โอ้โหลูกชายทำไมมันหล่อกว่าพ่อวะเนี่ย
อ๋อพอเพลินมันได้แม่
แม่แม่คนไหน
แม่คนปัจจุบันนี่ ขาดได้
มันนึกว่ามี
เดี๋ยว
แม่แม่มันมีผัวแม่มีผัวหลายคน
ครับผมถ้าล่าสุดแม่ผมไม่ได้กับดรสุเมธเนี่ย
นี่ไงท่านไก่จ๋าสายัน ขอเพลงไก่จ๋าด้วยครับ
เอ๊ะ
ไก่จ๋า พอแค่นี้
เออ
คุณตู่ตู่ตะวันคนต่อไปครับใครฮะเนี่ย
คนต่อไปใคร
ค่ะยังไงก็ฝากตลกน้องใหม่ของวงการนะคะ
ค่ะ
หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มซึ่งปัจจุบันเป็นทั้งดีเจแล้วก็ตลกที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยกันหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวนี้ดีเจต้นน้ำดังว่ะ
ดังยังไงให้เสียงดัง
ไม่นะเยี่ยวดังขึ้นหาย
เออโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงให้พี่ๆแนะนำตัวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนี่แนะนำตัวก่อนมาเยอะเหลือเกิน
ที่บ้าน ที่บ้านเขา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ที่บ้านเขาขายต่อ
ใครอีก
ต่อผัดสตอนะ
ตอแหลเนี่ย
อาวันนี้ไม่ได้มาแค่ตลกนะเพราะว่าหนูอยู่หลายสมาคมสมาคมตลกสมาคมนักร้องลูกทุ่งหนูก็อยู่ด้วยนะสมาคมปากใต้ก็อยู่อยู่หลายสมาคมค่ะวันนี้เลยยกขยงมาทั้งทั้งทุกสมาคมเลยเอาหนึ่งในนั้นกับสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะให้แนะนำตัวค่ะ
มีใครมาบ้าง อ๋อ
สวัสดีค่ะดวงจันทร์หลานย่าโมนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะได้มาร่วมงาน วันนี้นะคะ
ศิลปินนักร้องใช่ไหมครับ
ยิ้มนะคะพร้อมกับนักร้องของขวัญสุพรรณค่ะ
ทำไมกลุ่มทีมงานห เราที่มาเนี่ยมันมีแต่สัตว์ประหลาดทั้งนั้นครับ
<laughs> มีมีแต่คนบ้าบอนั่นเลย
เอาคนต่อไปคนต่อไปเดี๋ยวเวลาไม่พอ
โอเคค่ะค่ะ
คนต่อไป
ผมขวัญสุพรรณครับ
ขวัญสุพรรณศิลปินนักร้อง
นักร้องลูกทุ่งครับ
คู่กัน
น้องดวงจันทร์หลานยาโม
จากค่ายอิสระเรคคอร์ดนะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
คือว่าไม่ไม่ได้อยู่สังกัด
ลูกทุ่งนพโพธาราม
อ๋อนพโพธารามคนต่อไปครับผมเชิญครับ
พิจิราเนตจันทร์
ครับสวัสดีครับมนต์รักมิวสิกครับเจ้าของผลงานเพลงรูปหล่อลูกลามหลวงพ่อหลวงพ่อ
ครับผม
อ่า
เอาลองสักหน่อย ไม่มี
มองดูเผินๆจะเห็นมากเกินในความหล่อถึงผมจะบางไปนิดแล้วก็แต่ในความหล่อไม่บางเลย
เอ อใช้ได้ใช้ได้คนต่อไปครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมแป้งไหมเมืองโรตีก็เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งเหมือนกัน
เลยครับอัลบั้มของอาซิงเกิลตัวเองครับ
ซิงเกิลของตัวเองก็คือเพลงฉีกซองของงานแต่ง
มาขึ้นบนนิดนึง ฉีกซองของงานแต่งโอเคพอมากครับ
ไม่ได้
เราไม่ร้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉีกซองออกมาตอนแต่งงานมันมันมีลูกติดมาด้วยก็เลยนึกไม่ออกว่าจะร้องท่อนไหนโอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมากท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะปูชุลีพรนะคะ อ่า เป็น เรียกว่าอะไรเป็นคน คน
คน
จังหวัดเพชรบุรี
คนเพชรบุรีอ๋อเพชรบุรีนี่ขนมหม้อหม้อแกงอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะเป็นประตูแห่งสู่เมืองภาคใต้ใช่ค่ะ
สู่เมืองปากใต้ใช่ผ่านเพชรบุรีแล้วก็ลงไปประจวบประจวบแล้วก็ไปชุมพรชุมพรแล้วก็ไปหัวหิน
ฮะ เจ้าของเพลงสะโพกสลาตันนะคะจากเพลงละครเรื่องสาวน้อยคาเฟ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาท่านต่อไปก่อนเดี๋ยวให้ครบก่อน
สวัสดีครับต้นมนทัศน์นะครับเป็นลูกหลานชาวภาคใต้นะครับเป็นเด็กระนองนะครับเอ่อตอนนี้นะครับเป็นมีผลงานเพลงนะครับคาถามหาเสน่ห์นะครับฝากไปเล่นเสียงใน
คน คน
TikTok ด้วยนะครับ
มามาทางนี้มามามาทางนี้ทางนี้
ทางนี้ได้ครับผม
คนคนจากว่าได้อะ
ระนองครับ
คนละนองอ้าวดูดิว่ามีคนละนองไหมขอเสียงหน่อย
ขอเสียงคนระนองด้วยครับอ๋อมีกันอยู่สองคน
นี่นี่เราก็คนระนองกันนะคะ
อ๋อ
มาแล้วนะคะพี่น้องเวลามันกระชั้นชิดมา
เป็นเป็นศิลปินทางใต้อีกหนึ่งคนคือว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ทางใต้คนจังหวัดระนอง
ใช่ครับ ครับผม ระนองครับ
บทเพลงที่ร้อง
คาถามหาเสน่ห์ครับ
ลองสักนิดหนึ่ง
เอาลองสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะไปเอาลองดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะจะลองเพลงแล้วก็เราพวกเรามาเต้นกันนะคะสักเพลงนะคะเอาผู้ชายในขวัญตอนนี้
เอา เอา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 
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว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 นะ
เอาเลย เอานะคะเดี๋ยวก็เป็นการแสดงต่อพวกเราทิ้งท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผม ให้ให้น้องลอง sample เสียงหน่อยหนึ่ง
อ่ะอาจจะเพิ่มเป็น
อยากให้เธอหลงต้องใช้มนต์คาถาไหน ต้องใช้คุณไสยหรือต้องใช้เงินทอง พี่ไม่ร่ำรวยไม่ได้แขวนทองไม่ได้มีเงินเป็นกองไม่รู้ว่าน้องจะมองกันมา พี่แท แต่ฟางเป็นแต่ยา
ขอเสียงพี่น้องดังๆพี่น้องชาวใต้หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เอา music หนึ่งเพลงทิ้งท้ายค่ะพี่น้องคะจากพวกเราเหล่าศิลปินดาราตลกนักร้องลูกทุ่ง
นี่
music มาเลยจ้า
เย้
เย้
เดี๋ยว music ใครวะ music ตรงไหนของเรา
นะ วันนี้เราเรียกได้เราไม่ได้มาสนุกการแนะนำตัวกันเนาะก็ฝากผลงานของเราด้วยนะคะถ้าต้องการเวทีเครื่องเสียงตลกนักร้อง
ครับ
Facebook นะคะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มมาได้เลยนะจ๊ะ
นี่